นี่นะครับเวลาเราจะใช้งานแล้วก็วางไว้เลื่อนได้นะครับตัวนี้เลื่อนได้ นะเราอยากเลื่อนไปตรงไหนก็ได้นะครับ วางคัน นี่ผมวางเอาอาจจะไม่ไกลมากนะครับทุกที่มันวางปลายได้เลยนะแต่นี่ผมอยากให้มันอยู่ในเฟรมกล้องนะครับ เนี่ยแล้วตัวนี้เห็นนะหนังยาง ไม่ต้องไปหมุนน็อตอะไรให้ยุ่งยากเลย แล้วก็หนังยางใส่เข้าไป ปึ๊บ เอาคันหมุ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 นใส่แค่นี้เอง แล้วก็จัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ไฟ220นะครับเสียบไฟ220เนี่ย แยกสายได้สายเป็นแบบแจ็ค เสียบ เปิดนะครับ หมุน ใช้งานง่ายๆนะครับทำตัวเคลือบคันเอง เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆทำชุดมอเตอร์เคลือบคันเองนะครับแบบพกพานะครับพกพาไปไหนก็ได้เคลือบตรงไหนก็ได้นะครับ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับไปเดี๋ยวไปดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยครับ นี่นะครับอุปกรณ์ของเรานะครับก็จะมีพวกกล่องตามที่หาได้นะครับอันนี้ผมจะเป็นพวกกล่องเก่าๆของผมนะ แล้วก็มอเตอร์พวกไมโครเวฟนะครับ นี่ผมเป็นตัวเก่าอยู่นะตัวเก่าของผมจะเป็นนี่220นะครับใช้ไฟบ้านทั่วไปเลย บางตัวเราต้องดูก่อนว่าเป็น21โวลต์48โวลต์อะไรก็ได้ แต่ที่ผมใช้จะเป็นไฟบ้านทั่วไปนะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้ตัวปรับรอบแต่วันนี้ตัวปรับรอบผมจะไม่ได้ใช้นะครับตัวปรับรอบที่ผมมีอยู่เป็นของไอ้พวก48โวลต์นะครับไม่เกินนี้ใช้ได้ตั้งแต่12โวลต์ถึง48โวลต์ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวนี้เพียวๆเลยเสียบปลั๊กแล้วใช้งานได้เลยเราจะเพิ่มสวิตช์ให้มันนิดนึง ผมว่าเอาพวกอุปกรณ์เก่าๆที่มีอยู่นะครับเอามาใช้นะ กล่อง ถ้าเราเป็นกล่อง 4x4 อ่ะก็โอเคนะจะสวย นะไอ้ตรงนี้คือ4ละ4อันนี้2ถ้าเราเป็น 4x4 ก็จะสวยแต่ของผมเดี๋ยวค่อยมาติดฐานเพิ่มทีหลังนะครับ อันดับแรกเราก็วางก่อน ถ้าจะติดฝั่งนี้ก็ได้นะครับแต่เห็นนะฝั่งนี้มันมีอุปกรณ์เยอะ มีไม่ว่าจะเป็นรูน็อตนะครับตรงนี้ถ้าปูดขึ้นมาเราต้องแต่งเยอะ แต่ฝั่งฝามันเรียบกว่า ผมก็เลยใช้ฝั่งฝานะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะฝั่งเข้าไปอย่างเงี้ย เราก็ดูก่อนเราก็กะก่อนนะครับ นะครับ พยายามให้ตรงกลางนะ สองด้าน เราก็ดูนะกะ ปึ๊บโอเคตัวก้านมันออกมาได้เราจะให้ฐานวงกลมฐานมันออกมาด้วยนะครับ จะได้เรียบๆ กำลังสวย นี่นะครับนะมันก็วางแนบ ตัวมอเตอร์จะแนบไปเลย ทำการยึดมอเตอร์แล้วก็ mark จุด mark จุดนะ นี่ mark จุดนี้นะครับ ได้เจาะหรือยึด ผมก็ใช้น็อตไอ้พวกน็อตร้อยทั่วไปนะครับ แล้วแต่เรานะจะแบบหัวแบบนี้ก็ได้หรือหัวแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ความสวยงามนะครับดูได้ตามใจชอบ ปึ๊บโอเคกำลังสวยนะครับ มอเตอร์แล้วก็วางนี่พอดี พอดีหมดนี่ กำลังสวย มือจับให้ดี แน่นตึบ เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เอง แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ตั้งหาฐานมายึดติดตรงนี้นะครับก็ตั้งไม่มีอะไรมากเลยนะ ง่ายๆแต่ตัวนี้ ตัวยึดนะครับตัวยึดคัน เราก็เป็นท่อ PVC แล้วแต่ขนาดนะครับที่ใช้นะ ใช้ตัวรุ่นหนาหน่อยนะครับถ้ารุ่นหนาจะดีนะนี่นะ ผมใช้เป็น 13.5 นะมันจะมี 8.5 นะครับผมใช้ 13.5 ถ้า 13.5 พวกนี้ท่อมันจะหนา แต่เราก็หาจุดศูนย์กลางเพื่อเจาะนะครับเพื่อเจาะรูนะ จุดศูนย์กลาง อันดับแรกผมจะต่อสายไฟก่อน ต่อให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวทำการเจาะรูตัวแจ็คนะครับเพื่อให้มันโผล่มานะ เจาะรูแล้วผมก็จะยึด มานะครับเดี๋ยวเรามาต่อสายไว้รอก่อนนะ ใส่ไปแล้วนะครับ หมุนเลย โอเคแน่นแล้ว เดี๋ยวเราก็ นี่ มาใส่ด้านบน ต่อหดนะครับ แล้วก็ไปลนความร้อนนิดนึง นี่แค่นี้ เดี๋ยวไปลนร้อน แล้วก็เทปดำพันทับอีกทีหนึ่ง ก็ดูสวยนะ กะดูให้มันพอดีนะ เรียบร้อย แค่นี้ เดี๋ยวเราก็เอากาวร้อนนะครับหยอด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 นะ ออกมาประมาณนี้แล้วก็ติดตั้งสวิตช์เพิ่ม ไฟเข้า นะแบบนี้นะต่อ มันแยกกล่องนะครับสวิตช์นี้แยกกล่อง นี่เสียบ เราไม่ใช้งานก็แยกมันได้ไม่เกะกะนะครับ เห็นไหมนี่เรียบร้อยใช้ดอกสว่าน แต่เราก็ใช้คัตเตอร์นะครับค่อยๆแต่งนะ แต่งเสร็จให้ลงเป็นล็อกไปได้ นี่นะครับหลังจากที่เจาะแล้วนะ เจาะให้พอดีก็ใส่ กด นี่พอดีแล้ว เดี๋ยวเรากาวร้อนหยอดหน่อย ปิดเปิด อันนี้มันเป็นจริงๆมันมีสวิตช์2ทางนะครับ แต่ผมจะใช้แค่ทางเดียว เพราะว่ามันเป็นสวิตช์เก่าที่ผมมีอยู่ ก็เลยเอามาใช้นะครับ ผมก็จะ DIY ของผมไปเรื่อยนะครับ มาต่อสายไฟกัน เดี๋ยวก็ต่อไฟเข้านะครับ2เส้น นะลายนิวตันเข้าตรงกลาง แล้วก็เวลาเปิดสวิตช์ครับปึ๊บให้มันออกคู่นี้ ไปเข้ามอเตอร์ แต่ถ้าใครแบบต้องการแบบปรับรอบนะครับปรับความเร็วรอบปรับอะไรวันนี้ก็หาซื้อตัวนี้ แต่ต้องบอกถ้าเป็นในพวกนี้220เราก็ต้องใช้พวกไอตัว dimmer 220นะครับ แต่ของผมมีอยู่คือสูงสุดแค่48โวลต์มันใช้กันไม่ได้เพราะตัวนี้มัน220โวลต์ ตัวนี้220โวลต์ผมก็เลยไม่ได้ใช้นะ ถ้าตัวนี้มันไม่เกิน48โวลต์ก็ใช้กับตัว dimmer พวกนี้ได้ แต่ยิ่งใช้อย่างนี้ยิ่งสบายนะเพราะว่าถ้าเป็นในพวก DC นะมอเตอร์ DC มันจะกลับหมุนกลับทางได้แต่ของผมมอเตอร์ AC ก็จะหมุนทางเดียวนะครับ เราสามารถมีสวิตช์กลับทางได้เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นสวิตช์กลับทางได้นะครับ ถ้าเป็น DC นะ ก็จะมีการสลับ ขั้วกันกดฝั่งนี้ปุ๊บวิ่งเดินหน้ากดฝั่งนี้จะวิ่งถอยหลังนะครับ คร่าวๆจะประมาณนี้นะ นี่นะครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ ต่อสายแล้วแต่เราเลยนะครับจะต่อสายแบบไหนก็ได้นะครับอย่างผมจะใช้พวกหางป้าจะเข้าขั้วนะครับ ผมจะต่อนี้ขั้วนี้มาตรงนี้ก่อน แล้วตรงนี้ก็จะไปมอเตอร์นะครับ เอาเข้าเลย ดึงแน่นตึบ ปึ๊บนะ นี่ประมาณนี้นะแน่นตึบสองอัน แน่นแล้วก็ใส่ขั้วไปเลย ปึ๊บ นะขั้วมันจะมีสลักล็อกอยู่ด้านในนะครับใส่ปุ๊บจะปลดไม่ได้นะจะถอยหลังไม่ได้ต้องหาอะไรจิ้มแหลมๆจิ้มนะครับ นี่ใส่เรียบร้อยแน่น แล้วก็มาใส่ขั้วตรงนี้ แล้วก็ดูขั้วบวกขั้วลบนะครับ ขันแน่น ขันให้แน่นเลยนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับวิธีการต่อนะเลือกต่อได้ตามใจชอบ ใครจะเป็นสายไฟตรงๆเลยสายไฟตรงๆเข้ามอเตอร์ตรงๆเลยก็ได้นะครับ อยู่ที่เราจะเลือกใช้นะครับ ถ้าเอาสวยงาม อะทำแบบนี้ก็ได้ แน่นไหมแน่นแล้ว ปึ๊บก็ดันมา ปึ๊บ แค่นี้ เดี๋ยวต่อ อีกสองสายเข้ามอเตอร์ เห็นนะ เราก็จะได้แบบ ชุดเคลื่อนย้ายเวลาใช้งานก็เอาสายเราที่เตรียมพร้อมมาเสียบ ก็ใช้งานได้ ต่ออีกสองเส้นนะครับเพื่อเข้ามอเตอร์นะ เข้ามอเตอร์กับตัวนี้ ถ้าสายเล็กมันจะเข้าง่ายนะครับอันนี้ผมมีสายใหญ่นะ อันนี้เป็น 2.5 นะ ผมก็เอาของเก่าๆอ่ะเก็บมา เอามาทำ แล้วก็ต่อ น้ำตาลก็ต่อน้ำตาลนะครับ เราก็ใส่ ปึ๊บนี่ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้ว นะดึงมันดึงไม่ออกนะครับดึงไม่ออกนะ ใส่แล้วก็เก็บสายให้ดี นี่แค่นี้ เดี๋ยวผมขอหยอดกาวร้อนก่อนนะหยอดกาวร้อนตรงนี้ก่อน แล้วก็หยอดใส่ไปเลย ก็ประมาณนี้รอเย็น นี่นะครับเดี๋ยวรอเย็นนะ มอเตอร์เรา เดี๋ยวประกอบเสร็จนะครับเรามาหาจุดกึ่งกลางตรงนี้ เพื่ออยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ขีดไปเลย เราคิดว่าตรงกลางฝานะ ขีดไป ขีดกึ่งกลางฝา เนี่ย แต่ถ้าใครไม่มีกลัวไม่ตรงนะครับไม่กึ่งกลางเป๊ะนะก็อย่างผมนะขีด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 แล้วมันจะเกิดรอยตัดนะครับตรงกลางนะ นี่นะครับกาวแห้งแล้ว แข็งแล้ว แล้วก็ปิดฝา นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวกล่องมอเตอร์เรานะครับมีแค่นี้เอง เดี๋ยวไปเจาะนะนี่นะขีดไปขีดมาจะเจอจุดตัดตรงกลาง ตรงกลางจะเป็นขาวๆอยู่ เดี๋ยวเราก็เจาะ ดูตัวมอเตอร์นะครับดอก อย่าให้ใหญ่นะ พอดูนะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นวงกลมผมระบายดูก่อน นี่ นะ มันจะเป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยว ฝั่งหนึ่งเนี่ยเรา เจาะตรงกลางแล้วเราค่อยๆตะไบนะครับหาตะไบเล็กๆนะตะไบ เราก็เจาะกึ่งกลางก่อน เราก็ค่อยตะไบไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มตะไบนะครับค่อยๆตะไบนะ เพราะถ้าเป็นรูกว้างปุ๊บมันจะไม่มีตัวล็อกเนี่ย พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว โอเคหาตะไบนะครับตะไบเล็กๆนะครับนี่นะครับเนี่ยผมตะไบไปเรื่อยๆนะฝั่งหนึ่งจะเรียบฝั่งหนึ่งจะโค้งมน แล้วก็ใส่ลงไปในร่องเลย นี่ฝั่งเรียบ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยพอดี เอามาดูเทสนะครับ มันก็จะหนักฝั่งนี้เดี๋ยวเราต้องมีฐานไม้ยึดอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ มันจะได้ไม่ล้ม นี่ใส่ ปึ๊บ เปิดสวิตช์ แค่นี้เองนะ เราถ้าได้จุดกึ่งกลางแล้วมันก็จะอยู่ตรงกลางพอดี ด้านในถ้าใครคิดว่าจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับก็หยอดได้เลยหยอดกาวร้อนนะครับ กาวร้อนเป็นกาวร้อนจริงๆนะเหมือนพวกกาวตาช้างยึดไปเลยก็ได้ถ้าใครคิดว่าไม่เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าใครคิดเปลี่ยนเดี๋ยวเราเจาะรูน็อตตรงนี้เพื่อร้อย น็อตยาวนะครับเพื่อให้ลงไปดันช่วย เพิ่มเติมนิดนึงนะครับนะ อันนี้ผมเจาะเพิ่ม นี่เจาะเพิ่ม อันนี้โดยการวางปากกานี่แล้วก็ขีดวงนี้นะครับ วางกับพื้นโต๊ะเรียบๆก็จะได้วงเท่ากันแล้วเราก็มาแบ่งให้สัดส่วนเท่ากันนะครับขนาด ท่อนี้ผมใช้ 1.5 นิ้วนะครับท่อ 1.5 นิ้ว แล้วด้านในเห็นนะที่ผมบอกนี่ตัวนี้จะเข้า นี่นะแล้วผมก็จะขัน พอดี อ่ะนี่ เห็นไหมครับเข้าไปจับด้านใน แล้วตัวด้านนอก ผมก็ใช้หนังยางนะครับ เดี๋ยว มา นี่บางคนอาจจะขันให้หนีบนะหนีบมันหาจุดกึ่งกลางยาก ขันว่ามันจะหนีบซ้ายหนีบขวาจุดกึ่งกลางยากแต่ถ้าทำอย่างนี้หนังยางแล้วเราแหวก ปึ๊บเอาด้ามคันเอาไปใส่นะ แล้วเราก็ประคองตรงเนี้ยเวลามันหมุน เนี่ยมันจะหนีบยังไงก็อยู่ตรงกลางนะครับเห็นนะ มันจะ balance ของมัน ให้อยู่ตรงกลางตลอดนะรอบๆ ถ้าเนี่ยเราไปวาง กับที่เราทำที่วางคันนะครับปึ๊บอย่างเงี้ยมันก็หมุนเลย ตัวนี้มันหนีบอยู่แล้ว นี่คันเนี่ยนะคันก็หนีบ อยู่ตรงกลางแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวไม่ได้ศูนย์นะเพราะถ้าเรามัวแต่ปรับนะเพื่อให้หนีบคันมันไม่ได้ศูนย์นะครับหาศูนย์ยากนิดนึง แต่ใช้หนังยางนี้ได้ศูนย์แน่นอน ถ้าใครบอกว่าตัวเล็กหนีบได้ไหมเราก็ไขว้คนละแบบนะไขว้อีกแบบไขว้ให้มันได้เนี่ยให้มันรูเล็กนะครับไขว้ยังไงก็ได้ให้มันรูเล็กเอา เนี่ยไขว้อย่างเงี้ยเนี่ยนะรูเล็กหนีบได้เผื่อจะปลายคันหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ทำทุ่นทำอะไรเงี้ยหนีบ แล้วก็เปลี่ยน แต่นี่ผมจะทำตัวคันนะครับทำตัวคันด้ามคันเนี้ยเราก็ทำอย่างนี้ได้ หรือจะเพิ่มตัวน็อตนะครับเพิ่มความถี่ตัวน็อตก็ได้ แน่นแน่นแน่นอนเพราะตัวนี้มันลงไปยึด กับหัวมอเตอร์นะครับ นะครับ หรือใครจะเอาหมุนซ้ายหมุนขวานะครับก็ ปิดเปิดสวิตช์เอานะ หมุน ปิดเปิดสวิตช์เอา เลือกหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ อาศัยปิดเปิดสวิตช์เอาบางทีก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ นี่นะบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไอ้พวกมอเตอร์ DC เลย มันคุมได้เลยนะครับ มีการสับขั้วกันมันก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้เลย นี่มาดูตัววางคันนะครับ ตรงปลายนะ อันนี้ผมก็ต่อเอาแบบง่ายๆนะครับ เก็บไอ้พวกเศษๆมาต่อ ให้วางได้ แล้วก็นี่ลูกล้อด้านบน แต่ตัวนี้ลูกล้อมันหมุนได้นะครับ มันหมุนได้ มันเป็นรุ่นแบบหมุนได้ ผมก็เลยยิงน็อตเข้าไป ยิงน็อตเข้าไป ยิงน็อตเข้าไป ถ้าใครใช้นะครับซื้อตามพวกร้าน DIY นะครับ ลูกไม่กี่ตังค์นะ เป็นแบบไอ้พวกแบบหมุนไม่ได้นะครับ ยิ่งดีนะ มันจะวางง่าย แต่หมุนได้อย่างเงี้ย มันจะวางยากนิดนึงเนี่ยนะ แล้วก็วางแบบชิดๆกัน ประมาณนี้ นะเป็นในพวกแบบคล้ายๆซิลิโคนนะครับ ยางซิลิโคนยิ่งดีนะครับ นะประมาณนี้ นี่นะครับ เวลาเราจะใช้งานแล้วก็วางไว้ เลื่อนได้นะครับ ตัวนี้เลื่อนได้ นะ เราอยากเลื่อนไปตรงไหนก็ได้นะครับ วางคัน นี่ผมวางเอาอาจจะไม่ไกลมากนะครับ ทุกที่มันวางปลายได้เลยนะ แต่นี่ผมอยากให้มันอยู่ในเฟรมกล้องนะครับ เนี่ยแล้วตัวนี้เห็นนะหนังยาง ไม่ต้องไปหมุนน็อตอะไรให้ยุ่งยากเลย แล้วก็หนังยางใส่เข้าไป ปึ๊บ เอาคันหมุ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 นใส่แค่นี้เอง แล้วก็จัดตรงนี้ ครับ แล้วก็ นี่ไฟ220นะครับ เสียบไฟ220เนี่ย แยกสายได้ สายเป็นแบบแจ็ค เสียบ เปิดนะครับ หมุน ใช้งานง่ายๆนะครับ ทำตัวเคลือบคันเอง สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ